ก็คนนี้น่ะตรงใจไม่ว่าคนไหนไม่สู้เธอ ก็คนนี้ อย่าจองไว้ ไม่อยากให้ใคร มาพบเจอ รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly อ้อเอ้าแต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้
เฮ้ยยังไง
ทรงยัง sad ยัง
เอ็ม
เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงยัง
บ บ บอย
bad
เบส
sad ยัง boy เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อย เธอพอหนุ่ม
แบด
boy
แบด
boy ทรงยัง
แบด
sad ยัง
บอย
ปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่ม
กูดบอยอ้าว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็
ทำเจ้เบาๆอลันทำไมชอบทำเจ้แรงๆ เจ้เป็นไรปะลูกเราจะชอบนอนหมอนเดียวกันด้วยนะที่นอนตั้งกว้างอะโอเค อิ่มอุ่นให้น้องฟังอะเจ้ร้องแต่ขวบกว่า เจ๊ก็ร้องเพลงนี้ละ
เอาก็
อลันอย่าเอาเท้าขึ้นไป
พรุ่งนี้จะมีพลัง
ไหนเป็นเด็กนิ่งๆดิ เออ เป็นมีพลัง
อะไรร้องยังไงนะ
พลัง ให้เจ้าเป็นวันละกาของใจ
ความหวังของแม่ ต่อไป
จับเจ้เบา
เออเออเออ
จับเจ้เบาอลัน
โอ้ย
เจ้เจ็บแล้วอลัน
ช่วยด้วย
ว้า
ไปดีกว่า ไม่ร้องแล้วเพลงอ่ะ ไม่ร้องให้ฟังแล้ว
ให้เจ้ร้องให้ฟังไหม เอาไหมให้เจ้มา
โอ้ยดึงผมขาดหมดเลยเนี่ย
มามานอนดีๆก่อนเร็วมาเร็วกล่อมนอนเร็วอ่ะเดี๋ยวแม่จะให้คะแนนนะ
โอ้เดมูน
เป็นผู้ฟังที่ดี อ่ะอุ่นละมุน
ลองตรงนี้ได้ไหม
ข้อน้ำนมอุ่น
ลองตรงนี้ได้ไหม อุ่นได้ได้ อุ่นใดใดโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตะกอง รักเจ้าจึงผูก รักลูกแม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจากไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเราไกลกัน ให้ดวงตา
เอาเราจะขึ้นยังไงอะ
ไกลตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน อุ่นไอรัก อุ่น ละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน
โอเคจบจบได้ไวมาก
จริงๆมันเยอะกว่านี้
ใช่ใช่นอนดีกว่า
สวยอย่างแบด
อ่ะส่งอย่างแม่อีกทีไหม
ยังไม่ได้ดูสวยอย่างแบด
โอ้ไม่ดูแล้ว
ให้มันจบ
โอเคลองอีกทีไหมส่งอย่างแม่เอาไหมอ่ะอีกทีหนึ่งอ่ะเจ้เอามาอีกทีหนึ่งค่ะอ่ะเร็วหรือจะนอนแล้วไม่ลองละ
เออ
แอบไปกดไลค์ใน story เธอฉันดูดีและฉันลีเกิลอยากจะรู้ว่าเธอ
ไม่ทำแบบนี้ เดี๋ยวเจ็บปาก ไม่เอาไม่เอา ใครสอนแบบเนี้ยไปเอามาจากใคร
เขาครู
ฮะ
เขาครู
คนไหน
คุณแม่
ค่ะไม่เอา
คุณแม่สอนให้
จ้าไม่เอาค่ะ ไม่ทำเดี๋ยวเจ็บปาก
มาพบเจอรวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly
อ่ะเดี๋ยวอลันเตรียมร้องนะ
โอ้แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ทรงยัง
แม่
sad ยัง
บอย
เธอไม่อินกับผู้ชาย
แบด
boy ทรงยัง
แบด
sad ยัง
บอย
เธอไม่รักฉันก็คงต้อง
บอย
เธอพ่อหนุ่ม
ชโดบุม
bad
แบ
boy
แบดบอย
ทรงยัง bad sad ยัง boy ปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่ม
กูดบอย
เก่งมากค่ะ
ดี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 
ดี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 
น้องอลันสี่ขวบเจ็ดเดือน พี่อลินเก้าขวบเก้าเดือนค่ะ
ดีดีเธอพอหนุ่ม
แบ
บอย
แบด
บอยส่งยัง bad sad ยัง boy ปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่ม
กูดบอยสวยอะ
ปกติเขาชอบตะโกนนะ แต่วันนี้ไม่ตะโกนดีแล้วลูกเดี๋ยวเจ็บคอทำเจ้เบาๆไปนอนดีกว่าป่ะ นี่ก็เป็นไฟโคมไฟที่เจ้ซื้อมานะคะ สวยมาก